สวัสดีคนวันพฤหัสบดี ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์อยู่ข้างล่างนี้นะจ๊ะ ไพ่ยิปซีเริ่มต้น หนึ่ง คำถาม สามสิบเก้า บาท สาม คำถาม เก้าสิบเก้า บาทนะ ใครจะโทรคุยถามได้ไม่จำกัดคำถามเริ่มต้น ยี่สิบ นาที สองร้อยเก้าสิบเก้า เพจ Facebook ด้านล่างทักแชทมาได้เลย สัปดาห์นี้ทุกอย่างสำเร็จตามแผน แต่บางครั้งก็ไม่ได้หมายความว่าแผนนั้นจะเป็นไปได้ด้วยดี แต่บางทีอุปสรรคนะ แผนสองแผนสำรองต้องมีอยู่นะ แต่อย่างไงยังไงก็ควรจะต้องมีแผนไว้ก่อน เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของการวางแผน แล้วไม่ใช่แค่แผนเดียว แผนหนึ่ง แผนสอง แผนสำรองต้องมี อาจจะมีเหตุการณ์ปุบปับฉับพลันไม่คาดฝันต้องระมัดระวัง บางคนมีข้อเสนอมีโอกาสที่ดีตกงานว่างงานกระทันหันปุ๊บ มีเรื่องข้อเสนอมีโอกาสหยิบยื่น บางคนบอกอาจารย์หนูไม่ได้ตกงาน หนูกำลังจะตัดสินใจเปลี่ยนงาน ปุบปับ อยู่ดีๆอ่ะ สมัครงานไว้ต้องนานแล้วไม่ได้สักทีอยู่ดีๆสัปดาห์สุดท้าย เอ้าตายแล้วเริ่มงานหนึ่งมีนาแล้วยังไงอีกหนึ่งอาทิตย์อย่างเงี้ย สัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้คือปุบปับฉับพลันข้อเสนอโอเค พึงพอใจรับได้ไปค่ะ บางคนไม่รอแล้วอยากลาออกมานานแล้วจ้า แต่บางกรณีก็ต้องระมัดระวังนะ ปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งบ้านแตกนะ บางคนที่ยังไม่มีที่ไปอันนี้ต้องดูดีๆเด้อระมัดระวังความหมายเนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่องของความใจร้อนทะเลาะกันบ้านแตกระวังให้ดี ความหมายไพ่ใจเย็นเย็นค่อยๆคิด ค่อยๆทำค่อยๆตัดสินใจ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่อาจารย์มองว่า มีแผนไว้ก่อนอ่ะดีกว่า ดีกว่าปุบปับฉับพลันแล้วงงอ่ะเอาไงดีอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใครจะกลับบ้านเกิด ใครจะกลับถิ่นฐานบ้านเดิม อยากจะย้ายไปอยู่ตรงนั้น พึงพอใจอยากทำอะไรทำได้ อาชีพที่เกี่ยวกับช่างอ่า อินทีเรียตกแต่งภายใน อาชีพที่เกี่ยวกับการขายอุปกรณ์ก่อสร้างไฟฟ้าวิศวะโยธาต่างๆ ประสบความสำเร็จ ใครอยากจะเริ่มอะไรทำได้หมด ข้อเสนอโอกาสต่างๆ ค่อนข้างดีในช่วงสัปดาห์นี้ แล้วก็ช่วงนี้ มีเรื่องให้เสียตังค์ ซ่อมรถ ซ่อมบ้าน มือถือพัง อยู่ดีๆไม่ได้ตั้งใจแต่มันแตกมันเสียมันซ่อมมันต้องชำรุดแต่มันมีทุกขลาภ เสียเงินไปกับสิ่งไหนจะได้สิ่งนั้นเลขทะเบียนรถเลขทะเบียนบ้านเลขท้ายสองตัวมือถือ เปลี่ยนหลอดไฟดูอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านให้ดีๆ บางทีมันช็อตมันเสียหายต้องซื้อต้องซ่อม ช่วงนี้ระมัดระวังฟืนไฟไว้ด้วยกันละกันก่อนออกจากบ้านก็ปิดฟงปิดไฟ ใครทำงานที่มีความเสี่ยง อาชีพช่าง อาชีพก่อสร้าง หรืออะไรที่เกี่ยวกับวิศวะอะไรใดๆ งานที่เกี่ยวกับ <coughs> กระแสไฟฟ้าฟืนไฟ ระมัดระวังเป็นพิเศษ ไม่อยากให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวแล้วมานั่งเคลมได้เงินประกัน อืม มันดีไหมล่ะ มันก็ไม่ดีหรอก เพราะมันเจ็บเนื้อเจ็บตัวไง เรื่องเงินเนี่ยโดยรวมถือว่าดี ถึงแม้ว่ามีรายจ่ายปุบปับฉับพลัน แต่ก็มองว่ามีโอกาสได้รับข่าวดี มีโอกาสได้จับเงินหรือผลประโยชน์เป็นที่น่าพึงพอใจ เพราะเสียไปได้มาหรือได้มาแล้วเสียไป มันเลยมองว่าหมุนเงินคล่องตัวนะ ยังหมุนเงินคล่องตัวอยู่ ใครรอคอยข้อเสนอหรือโอกาสดีๆทางการเงินน่ะทำได้เลย ธุรกิจธุรกรรมมีโอกาสสำเร็จ คนโสดมีโอกาสได้เจอคนเก่าๆกลับมาง้อขอคืนดี บางคู่บางกรณีมีวิวาสายฟ้าแลบนะ และบางกรณี สำหรับคนวันพฤหัสบดีเนี่ยอาจจะได้เจอรักข้ามรุ่นรักต่างวัยอายุห่างกันหลายปีก็เป็นได้ อีกประการหนึ่งคนที่มีคู่อย่าใจร้อนทะเลาะกันเข้าใจผิดกันนู่นนี่ คือทะเลาะกันบ้านแตกแต่ก็กลับมาง้อขอคืนดีเอาช่อดอกไม้มาขอคืนดี แล้วจะทะเลาะกันทำไม ทางที่ดีไม่ทะเลาะกันดีกว่าไหมทะเลาะกันงอนกันเดี๋ยวก็ง้อกัน เพราะฉะนั้นใจเย็นเย็นไม่ใจร้อนมันจะได้ไม่ร้อนใจไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน ความหมายไพ่ยังมีเรื่องของความซื่อสัตย์อยู่ เพราะฉะนั้นดูแล้วไม่น่าจะมีเรื่องนอกใจ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าระเบิดลงเพราะอะไรใครใจร้อนมากจนเกินเหตุหรือว่า มันมีเหตุการณ์เข้าใจผิดต้องระมัดระวังช่วงนี้ สุขภาพบอกไปแล้วมันเป็นไพ่เคราะห์กรรมนะ เจ็บเนื้อเจ็บตัวแน่นอน มีเรื่องให้เลือดตกยางออก ทำอะไรทำด้วยความรอบคอบ ความร้อน ฟืนไฟกระแสไฟฟ้า หรือช่วงนี้ที่ไหนมีพายุฤดูร้อน ระมัดระวังฟ้าร้องฟ้าผ่า ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบูรณะปฏิสังขรณ์เมรุเผาศพ สร้างตึก สร้างอาคาร สร้างวิหาร สร้างโรงพยาบาลเป็นการแก้เคล็ด เลขมงคลคือเลขหก สีมงคลคือสีน้ำเงินและสีเหลือง ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์หนึ่งมีนาคมดาวพระเสาร์ย้ายอาจารย์จุดเทียนสามเล่มหนึ่งคนนะหนึ่งชุดสามเล่มสองสามเก้าลดเคราะห์ต่อชะตาเพิ่มโชคนะสามอย่างปังปุริเย่ไปเลยติดต่อมาได้เพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์วันนี้เป็นกำลังใจให้กันอาจารย์ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ